สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ Nikki Cooking My Way Channel นะคะ วันนี้นิกจะพามาทำปลากระพงทอดกระเทียมค่ะ กระเทียมนิกได้สับเตรียมไว้แล้วนะคะ อันนี้จะพาเพื่อนๆทำปลาก่อนค่ะ ได้ปลากระพงมาสดๆนะคะ อันนี้ขอดเกล็ดเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตัดครีบข้างๆออกเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวจะมาพาเพื่อนๆทำค่ะ ว่าวิธีที่เราแล่กระพงเราแล่กันยังไงนะคะ เราแล่จากด้านหลังนะคะ อันนี้ยังไม่ได้เอาขี้เอาอะไรออกนะคะ แล้วก็แล่เลยค่ะ แล่ตรงกลางนะคะ ที่มันจะเป็นอ่า ตรงคีบเขาตรงนี้นะคะ เขาเรียกอะไรคีบหรือเงี้ยง แล้วก็ค่อยๆแล่ลงไปเลยค่ะ ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ก็คือเราจะแล่แล้วก็ก้างจะอยู่ฝั่งหนึ่งค่ะ อีกฝั่งหนึ่งคือไม่มีก้างนะคะ ส่วนก้างตรงท้องเราก็เอามีดเราค่ะ หั่นเลยค่ะ ส่วนตรงหัวนะคะ ก็ผ่าเลยค่ะ ตรงหัวอาจจะผ่ายากหน่อยนะคะ ค่ะ พอเราแล่ออกมาแบบนี้แล้วก็เอาตรงกลางตรงนี้นะคะ พวกขี้พวกอะไรอย่างนี้นะคะ ออกให้หมดเลยค่ะ ค่ะ มันนี้ก็จะไม่เอานะคะ เพราะยังไงแล้วก็ไม่ทานอยู่แล้วนะคะ ค่ะ ก็เอาพวกนี้นะคะ ออกให้หมดเลยทิ้งเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็ไปล้างทำความสะอาดค่ะ แล้วก็หมักเตรียมทอดนะคะ เป็นไงคะ วิธีผ่าปลาก็ไม่ได้ยากเลยค่ะ ง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเรามาทอดกันค่ะ ค่ะ หลังจากที่นิกล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ นิกก็จะซับน้ำออกหน่อยค่ะ เอาใส่บนจานค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำปลามาราดนะคะ แล้วก็แป้งทอดกรอบนิดนึงค่ะ ก็จะทำคล้ายๆกับปลากระพงทอดน้ำปลาเลยนะคะ แค่นี้จะไม่มีน้ำจิ้มนะคะ แล้วก็จะเป็นเจียวกระเทียมโรยเอาค่ะ นี่ก็เหยาะน้ำปลาเลยค่ะ อันนี้นิกจะบั้งนิดหน่อยนะคะ แค่ให้น้ำปลาเขาซึมเข้าไปนะคะ ค่ะ แล้วก็ถูๆเลยค่ะ ให้น้ำปลาเขาซึมเข้าไปข้างในเนื้อปลานะคะ ก็ใส่ไม่เยอะค่ะ อันนี้ก็เอาจิ้มๆหน่อยค่ะ ค่ะ ถูๆหน่อยนะคะ ให้น้ำปลาเขาซึมนะคะ แล้วก็แป้งทอดกรอบค่ะ โรยเลยค่ะ ค่ะ ถูๆค่ะ ก็ด้านนี้ด้วยนะคะ ในระหว่างนี้นี่ก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเจียวกระเทียมกันค่ะ แล้วก็ทอดปลาต่อจากกระเทียมค่ะ โอเค ค่ะ นิกตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันไว้แล้วนะคะ คิดว่าน้ำมันน่าจะร้อนแล้วนะคะ พอน้ำมันร้อนแล้วก็เบาไฟหน่อยค่ะ เดี๋ยวจะเจียวกระเทียมก่อนนะคะ ใส่กระเทียมลงไปเลย นิกใส่น้ำมันไม่เยอะนะคะ เพราะว่าไม่ต้องการให้เขาท่วมปลามากนะคะ ค่ะ กระเทียมเหลืองแล้วก็ตักขึ้นมาเลยค่ะ กระเทียมจะเหลืองเร็วมากนะคะ เหลืองแค่นี้แล้วก็ตักขึ้นได้แล้วค่ะ เพราะถ้าเขาเหลืองกว่านี้นะคะ มันจะเป็นไหม้ค่ะ ไอตัวกระเทียมที่ใช้โรยปลานะคะ ถ้าเพื่อนๆมีเครื่องสามเกลอนะคะ ตำเป็นสามเกลอแล้วก็มาทอดได้นะคะ มาเจียวได้ค่ะ มันก็จะมีความหอม เพิ่มขึ้นไปอีกค่ะ แต่นิกไม่มีรากผักชีนะคะ ก็ทำง่ายๆค่ะ เราพักกระเทียมไว้ค่ะ แล้วเราก็เอาปลาลงไปเลยค่ะ ก็จะเอาปลาด้านนี้ลงไปก่อนนะคะ เอาด้านหลังลงไปก่อนนะคะ ค่อยๆวางนะคะ กระทะเล็กกว่าปลาค่ะ เพื่อนๆ มันไม่มีกระทะแบบบ้านเรานะคะ แล้วก็ใช้เป็นเตาไฟฟ้าด้วยค่ะ นิกถึงได้ไม่ใส่น้ำมันเยอะนะคะ เพราะว่าไม่งั้นน้ำมันมันก็จะกระเด็นออกข้างนอกหมดเลยค่ะ ตอนที่เราใส่น้ำมันแล้วเปิดแก๊สตอนแรกนะคะ คือเราเปิดไฟแรงนะคะ แล้วพอน้ำมันร้อนจัดแล้วก็เบาไฟค่ะ ให้เหลือปานกลางถึงอ่อนนะคะ เราก็จะทอดทิ้งไว้อย่างนี้ค่ะ จนด้านหนึ่งเหลืองนะคะ เราถึงจะมากลับด้านอีกด้านหนึ่งค่ะ วิธีทอดปลาก็อย่างนี้นะคะ อย่ากลับบ่อยค่ะ ถ้ากลับบ่อยนะคะ ปลามันจะเละไม่สวยค่ะ เดี๋ยวเรารอด้านนี้เหลืองก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมากลับด้านกันค่ะ หลังจากที่เราทิ้งไว้นะคะ พักหนึ่งนะคะ น้ำมันเขาจะไม่ค่อยเดือดอย่างนี้นะคะ แปลว่าข้างด้านนั้นน่าจะเหลืองแล้วนะคะ แล้วก็มากลับด้านกันค่ะ เวลากลับก็ค่อยๆนะคะ อืม เห็นไหมคะ เหลืองสวยเลยค่ะ ด้านนี้เราก็ทำเหมือนกันนะคะ ทิ้งไว้จนเขาเหลืองค่ะ เวลาเรากลับแรกๆเขาจะเดือดพล่านอย่างนี้เลยเห็นไหมคะ พอเขาเริ่มเหลือง ความเป็นเดือดความเป็นฟองก็จะลดลงนะคะ สังเกตง่ายๆค่ะ ก็ประมาณ สี่ถึงห้า นาทีค่ะ ประมาณนี้ แล้ววิธีทอดปลานะคะ ก็คืออย่าใช้ไฟแรงจัดหรือไม่เบามากค่ะ เพราะถ้าแรงจัดก็จะไหม้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะเหลืองสวยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จทีเดียวเลยค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราทิ้งไว้พักหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะ น้ำมันเขาก็จะไม่ค่อยเดือดมากแล้วค่ะ อันนี้ แล้วก็ทิ้งไว้ตอนเวลาน้ำมันเขาเดือดประมาณอย่างนี้นะคะ ทิ้งไว้แป๊บหนึ่ง ก็ประมาณ สามสี่ห้า นาทีประมาณนี้ค่ะ แล้วก็มาคอยแอบดูก็ได้ค่ะว่า เอ้ย มันเหลืองหรือยัง ไม่งั้นเดี๋ยวก็ถ้ารอตามเวลาเป๊ะเกินไปบางทีอาจจะไหม้ก่อนได้นะคะ อืม น่าจะโอเคแล้วค่ะ นิกจะพอแค่นี้นะคะ ก็นิกจะถือไว้แบบนี้แป๊บนึงค่ะ ให้เขาสะเด็ดน้ำมันหน่อยค่ะ ก็จะใส่จานเลยนะคะ นี่ ค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดจานกันค่ะ ค่ะ เราได้ปลามาแบบนี้นะคะ เป็นไงคะ สีเหลืองกำลังสวยเลยค่ะ แล้วก็ กระเทียมของเราค่ะ ที่เจียวไว้ โรยไปเลย โรยมากโรยน้อยแล้วแต่ความชอบของเพื่อนๆค่ะ อันนี้ ก็จะโรยหมดเลยนะคะ แล้วก็ผักชีค่ะ นิดหน่อยค่ะ เป็นไงคะ ปลากระพงทอดกระเทียมค่ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้นะคะ นี่ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้นิกด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ